เอาล่ะวันนี้เราสองคนจะมาเอาชีวิตรอดกลางเกาะร้างแห่งหนึ่งนะ
ใช่
ซึ่งหน้าตาพวกเราดูเหมือนไม่ใช่มนุษย์เลย เวลาเที่ยงเวลาเดิม มาเอาหินมาเอาหินหินป้องกันตัว ไปตัดไม้ มันมีรูปปั้นด้วย
ไม้ที่อื่นมีให้ตัดไม่ตัดมาตัดที่อะไรนี่
มาตัดตาม quest เราต้องช่วยกันตัดด้วยเฮ้ยเชอเฮ้ยเฮ้ยมันมาตีกันเองได้ด้วยมันตีกันเองได้กูออกก่อน
ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเราสามารถตีสมบัติได้ไหมเอาไม่ได้ แล้วไงต่อครับโต๊ะเหรอ นี่ไงได้โต๊ะ
ไงได้แล้วกูได้
กูได้โต๊ะมาแล้วไงต่อ
เนี่ยกูได้แล้ว เนี่ย
โอ้ย
โอ๊ย
อ๋อ มันเป็นโต๊ะครับ
ต้องใช้ไม้5 อันเดี๋ยวกูตัดอีกรอบก่อน
เรามาตัดต้นไม้ทำที่ตัดไม้ดีๆ เฮ้ย กูได้แอปเปิลกูได้แอปเปิล
นี่กูได้เพียกับขวานแล้ว
เออ มึงเอาขวานเลย นี่ไงต้องการเชือกอีก5นี่ไงได้แล้วได้ขวานมาแล้วได้ขวานมาแล้ว นี่อ่ะ เฮ้ยชอชอ
แต่
เฮ้ยมืดแล้ว
กูวิ่งไปหา
สร้างกำแพงสร้างกำแพงมึงมีไม้ในตัวเท่าไหร่มึงสร้างกำแพงให้หมด
เดี๋ยวกูเอาไปให้มึงกูค้าไม่เป็น
เอากำแพงให้หมดเลย เชียเชียเชียไดโนเสาร์เหรอ เชียอะไรเนี่ย
ฆ่ามันไปแล้ว
เออ
รีบค้าเร็ว
ควางอยู่
เร็ว
มึงคุ้มกันกูคุ้มกันกูด้วยคุ้มกันกูไม้ไม่พอไม้ไม่พอ ช่วยด้วย โอ๊ย กูจะไม่รอดแล้ว ไอ้เหี้ย
ไม่ตัดไม้เลยเดี๋ยวกูช่วยมึงเอง
นี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้วนี่ไงได้มาแล้วได้แล้ว
แล้วประตู
ประตูทำไม่ได้ไหนไหนมีประตูไหมประตูไอ้เหี้ยใครเนี่ยใครตีบ้าน โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าทำอย่าทำกันไอ้เหี้ย
เอาไม้ออกก่อน
อุ้ยมันมีตัวอยู่ข้างนอกมันมีตัวอยู่ข้างนอกมันตีบ้านมาตีบ้านตีบ้านหาพวกไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลยอย่าเข้าไปยุ่งกับพวกแม่ มาดิ
เออ
กู
ก่อน
ลุยเดี่ยวก็ได้วะ จะตายช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูเฮ้ยกูแม่งตายหมดแล้ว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 กูเกือบจะตายแล้ว
จะโอ้ยเหี้ยกูเจอไอ้พวกเขียวอีกแล้ว
ฆ่ามันเลยเดี๋ยวกูขุดหินเองไอ้อันนี้มันเหล็กนี่หว่าเดี๋ยวกูขุดหินมาทำเตาย่างเอง
จะทำชั้นสองเหรอ
นี่เอาเนื้อมาเอาเนื้อ กูใส่ถาดไว้แล้วเอาเนื้อ
เนื้อ ไปเอาไป
ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยกูกินแอปเปิลก่อน
กินเหมือนกัน เฮ้ยกูเหลือ
นี่ไง
เลือด3นั่นน่ะ
เราได้เลือด
ไปหาละ
เราได้เนื้อย่างแล้วมาเอาดิ เฮ้ยยังอิ่มเลยแต่จะว่าไปประตูบ้านหาย
ว่าไปมันมืดเลยมันก็มาแล้ว
เฮ้ยฆ่ามันโอ้ raptor ไอ้เชี่ยมันเข้ามาในบ้านมันเข้ามาในบ้านหาพ่อ
เดี๋ยวกูฆ่าพวกมันเองโอ้ย
กูสร้างประตู
raptor ควาย raptor
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย
เออ
ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยเขามา
จะตาย
บุกบ้านกูหาพ่อ
จะตาย ว่า
บุกบ้านหาพ่อ ไอ้ควายเอ้ย ไอ้เชี่ยแม่ง
ไหนประตูหายไปไหน
ประตูบ้านหายเหรอวะ เอ้า
ไอ้ตัวเขียวมันเข้าบ้านเรา
ไอ้ตัวเขียวพังประตูบ้านเราเรียบร้อย
พังเหรอพ่อ
หาพ่อจะตาย
กอริลลา กอริลลา
กอริลลาเชี่ยได้เวลาฆ่าแม่ง
พังหาพ่อ
มาหาพ่อ ฆ่าแม่งเลยอู้ อู้ มันโยนหินใส่กู ช่วยด้วยโอ้ เฮ้ยมึงล่อไว้
ฆ่ามันยังไง
มึงเอ้ยมึงตีข้างหลังมึงโยนโอ้ยจะตาย ช่วยดิ
ตาย
ช่วยด้วยดิ ตายแล้ว เยอะยัง
เฮ้ยหนีกันหนีกันหนี
กูขาเนื้อกอริลลาไปแล้ว
เอาของกูมาด้วยเอ้ยของกูมีอยู่
มึงเก็บเลยมึงเก็บเลย
ขวานกูมาด้วย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกู
ขวานกูมา
ขวานมันทิ้งยังไง
มันก็
ทิ้งแล้ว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 
เออนั่นแหละ
โอ้ย นี่ไงตี
จะตาย
ไปฆ่ากอริลลาก่อนนี่กอริลลาไปไหนละ
หาพ่อ
คือไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้ควายเอ้ย บุก
มาหาพ่อ
มาหาพ่อ
เออกูจะตาย
ไอ้เหี้ยตายละ
ตาย ตายหาแล้ว
ไปหาเปิดกล่องดีกว่าวะใช้200โอไม่พอ
เฮ้ยกูเจอฝูงวัวด้วย
นี่
เออกูจะตาย
ไอ้เชี่ยตีกูทำเหี้ย
กูกดผิดแล้วกูจะตายด้วยเฮ้ย
เปิดกล่อง
เปิดไม่ได้
เปิดอุ้ย
เฮ้ย
กูได้ jetpack
เจ็ตแพ็กเอาไว้หนีนะ
ไม่รู้
เฮ้ยกูเจอทานกูเจอทาน
ขุดเลย200โกไม่ได้หรอกจะ25อะไรเนี่ย
ตายแล้วกูจะตายกูเหลือเลือด7
ไอ้เหี้ยกลับบ้านไอ้เหี้ยไปเอาอาหารก่อนดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูขอฆ่าวัวสามตัว
เผาอาหาร
เดี๋ยวกูไปหา
บุกด
ไปิโลก มันมาแล้ว มันมาแล้ว
มาหาพ่อ
มาหาพ่อโอ้ยเหี้ยไม่กูจะตายไหมนะ
หิวจะตายหาละ แม่งยังจะมาบุกหาพ่ออีก
กูหาพ่อ
นี่กูได้แล้วโอ้ย กินเลย
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
มึงได้ข้าวกินยัง มันมาหาพ่อมึงอะไอ้เชี่ย ประตูบ้านกู
เผาเนื้อโลกมาหาพ่อ
ประ ตูบ้านกูก็จะพังแล้วโอ้ย บุกหาพ่อ ได้เหรียญ7 เหรียญคุ้มเหรอวะมาหาตังกัน ไอ้ควายเอ้ย นี่
ได้
นี่ นี่
อาหาร
นี่ ไอ้สัตว์ไอ้เชี่ย
อยากได้อาหารมาเอานะ
โหแม่งสรุปมันคือชนเผ่าหรือป่าคนป่าหรือคนขวา โอ้ยบุกหาพ่อ โอ้ยเขี้ยโคตรเยอะเลย ไอ้เชี่ย เชี่ยนี่
เอาล
ควาย
จะอยู่ ได้นะเอ้ยตามกูมา
กูว่าถ้าเป็นอย่างนี้ทุกวันแม่งกูเราอยู่ไม่ถึง10 วัน นี่ไง อุ้ยเอ้ยหรือว่าเราจะใช้อันนี้เป็นบ้านเราเลย
เอาไหมล่ะอุ้ย
นี่เอ้ยข้างในมีกล่อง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 ข้างในมีกล่อง
อุ้ย
มีกล่องให้รูท
อุ้ยกูได้กำแพงแล้วก็
เชี่ย
กระเบื้องแล้วก็
เฮ้ยเอาว่า
มึงเห็นเครื่องหมายตกใจไหม
เห็น
เครื่องหมายตกใจก็มันเป็นอะไรนี่แหละ
มันเป็นเรือ
อุ้ยเราจะได้ออกทะเล หยุดเรือ
ขับได้ไหม อะไรอ่ะ
เปิดกล่องได้ไหม
Dark Oak Wood อ๋อเราต้อง craft ของมาใส่ในเรือ
เราก็ต้องลอยออกไป
เออ ออกไปจะเจอที่
ต้องใช้ไม้6 อันอุ้ยนี่ไงกูได้แล้วทำแล้ว
ซ่อมซ่อมซ่อมรอยรั่วอุดรอยรั่ว อุดรอยรั่วโอ้ไม่ต้องสร้างเรือทั้งอันเลย
ไม่ต้องสร้าง
<laughs> ไอ้เหี้ยอะไรใช้ไม้อะซ่อม
เชี่ยมัน
โอ้ นี่ ควายเอ้ยว่าอยู่ดีๆแม่งมีซอมบี้เกิดมาเลย
เกิดหาพ่อ
เกิดหาพ่อมึง
กูอยู่บนบกแล้วไอ้เหี้ยอ้าว
โอเคก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเราจะมาต่อกัน EP หน้าถ้ามีนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า